สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 มกราคม พศ 2564 นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็ได้มีโอกาสมาติดตั้งมารับใช้ให้กับคุณมดแดงอีกแล้วนะครับ เป็นรอบที่ 2 นะครับ คุณมดแดงอยู่บ้านถนนคดนะครับ อยู่หมู่ที่ 11 ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ตัวนี้ก็เอาซัมเมิร์สมาลงให้นะครับ เพราะว่าแผงก็มีอยู่แล้วนะครับ แผงเก่ามีอยู่แล้ว เราเอาซัมเมิร์สมาลงให้กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1,500 วัตต์ให้น้ำอยู่ที่ 11 คิวส่งสูง 100 เมตรนะครับ ระดับน้ำที่เราเจออยู่ที่ 8 เมตรนะครับ แต่ส่วนท่อเราลงไปทั้งหมด 12 ท่อนนะครับผม ตอนนี้เรา test กันมาแล้วรู้สึกว่าดินทรายนะครับ แดงๆนี่นะครับ มีแต่ดินทรายทั้งนั้นเลยนะครับ น่าจะ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ แต่เดี๋ยวดูว่าดินทรายจะออกมานานขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าดินทรายออกไม่หยุดแบบนี้ไม่นานปั๊มตัวนี้จะพังนะครับ ถ้าดินทรายออกไม่พักอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะไม่เกินเดือน2เดือนใบพัดจะสึกไม่เหลือเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ท่อเป็นท่อ2นิ้วนะครับ ลงทั้งหมด 12 ท่อนนะครับ เดี๋ยวท่านดูนะครับ จะมีดินทรายแดงๆออกมาอย่างนี้นะครับนี่คือดินทรายนะครับ น้ำที่ออกมาแดงๆคือดินทรายทั้งนั้นนะครับ ถ้ากรณีเคสนี้ถ้าดินทรายไม่หยุดแบบนี้นะครับ ทุกบ่อที่เจอมาคือใบพัดพังทุกตัวนะครับ จะใช้ได้ไม่นานนะครับ แต่เดี๋ยวเราดูสักพักหนึ่ง ถ้ายังไม่หายก็คงจะต้องดึงขึ้นมาสักหนึ่งท่อนนะครับ แต่ถ้ากรณีเจอทรายแบบนี้น่ากลัวนะครับ เป็นบ่อที่น่ากลัว ก็ เป็นโรงมะม่วงนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ทางรถไฟอยู่ติดกับทางรถไฟเลยนะครับ คราวก่อนนี้เราก็มาลงบ่อในนู่นนะครับผม อยู่ด้านในนู่นนะครับ เอามาลงกัน ครับ วันนี้เราก็เอาเฉพาะซัมเมอร์ กับกล่องมาใส่นะครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับ ตัวนี้ผสมไฟอัตโนมัติ แต่ว่าเย็นแล้วนะครับ เราเลยใช้เครื่องปั่นในรถเราลองนะครับผม ครับสำหรับลูกค้านะครับ ก็จะติดตามเราได้นะครับ ทั้งใน Facebook และใน YouTube นะครับ ติดตามเราได้ที่มังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าอยากจะให้เราไป ติดตั้งที่ไหนจังหวัดไหนติดต่อเข้ามานะครับ เราไปทุกจังหวัดนะครับ ขอขอบพระคุณมาก ลูกค้าที่ให้เกียรติเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทางภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคกลางนะครับ ทางทีมงานร้านมังกรฟ้า ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติทางทีมงานได้รับใช้ท่านนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอจบคลิปสวยๆไว้ณที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับ ทางผมและทีมงานก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ